โฮมสเตย์น่ารัก นี่คืนนี้เราพักโฮมสเตย์ เป็นแอร์นะเนี่ย หน้าตาน่ารัก คืนนี้600 บาทค่าที่พัก ดูวิวกันนะ เดี๋ยวเย็นๆน่าจะสวยกว่านี้ ตอนนี้แดดแรงมาก ทัศนียภาพ และสิ่งแวดล้อมแบบนี้ หายไปจากชีวิตเรานาน เท่าไหร่แล้วนะ น่าจะประมาณสัก 40 กว่าปีได้ละมั้ง เมื่อสมัยเราเป็นเด็กๆ เราอยู่กับธรรมชาติแบบนี้เลย เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปเรื่อย นี่ วิวแบบนี้เลยเนาะ หาปลาปักเบ็ดทอดแหตามภาษาแบบนี้เลย เราเคยใช้ชีวิตแบบนี้นะ ที่เราเลือกที่นี่เป็นเพราะว่าเรานึกถึงอดีต เหมือนย้อนอดีต วันวานเนาะ มีความสุข บางทีคนเรา เวลาแก่ตัว แล้วชอบเล่าถึงอดีตที่ผ่านมา นั่นคือสิ่งที่ เคยมีความสุขเนาะ แต่ทุกวันนี้ เราอายุเราเยอะแล้วเนาะ 53 ปี เราก็นึกถึงอดีต ไม่ใช่ว่าเราไม่มีความสุขนะตอนเนี้ย เราก็มีความสุข แต่เรานึกถึงอดีตในวัยเด็ก มันเป็นแบบนี้เนาะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย เป็นแบบเดียวกันเป๊ะเลย เราก็ทอดแหหาปลาปักเบ็ด ตอนกลางคืนก็ส่องปลา หาปูหาปลาเลี้ยงครอบครัวเนาะ เพราะเราเป็นคนต่างจังหวัด เนี่ยดูสิ มันนึกถึงอดีตนะ มันมีความสุขมากๆเลยนะ มีพ่อมีแม่อยู่ข้างๆ แต่ตอนนี้พ่อแม่ก็ไม่เหลือแล้ว แต่ได้มาเห็นธรรมชาติแบบนี้ มันนึกย้อนไปเนาะ มันมีความสุข สุขมากจนเกิน จะบรรยายเนาะ แต่ถ้าใครชื่นชอบ แบบธรรมชาติ หรือบรรยากาศแบบเราเนาะ ก็คงจะคิดไม่ต่างกับเราหรอก คิดถึงบ้านละสิ บางคนก็ ต้องจากทุ่งไร่ปลายนามาทำงานในเมือง หลวงเนาะ มันก็เลย เวลาเห็นภาพแบบเนี้ย จะรู้สึกเหมือนที่เรารู้สึก เชื่อเถอะว่าบ้านเราน่ะ มันเคยมีความสุขมากๆนั่นแหละ ก่อนที่เราจะได้มาทำงานในกรุงเทพกันเนาะ ดูซะก่อนเนี่ย มันฟินสุดๆเลยนะ ดูบรรยากาศสิ นี่เราเลือกสบายโฮมเนี่ย เพราะเราคิดว่ามันเหมือนที่เราจากมาตอนวัยเด็ก เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะ บางคนเห็นภาพแบบนี้แล้ว คงจะคิดถึงบ้านอยากกลับบ้านเลย มันมีความสุขในแบบธรรมชาติอะเนาะ ดูสิ มันเป็นเหมือนห้างนาก็ปั่น มันไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะบรรยายแบบไหน แต่สำหรับเราเรามีความสุขมากๆที่ได้เห็นภาพแบบนี้นะ เรานึกถึงตอนที่เราอยู่กับพ่อแม่เราที่บ้านนอกเนาะ แต่ตอนเนี้ยเขาไปอยู่ไกลมากๆแล้ว ดูสิ มันเป็นเหมือนที่เราเคยหาปูหาปลาปักเบ็ด ทอดแหตามลำคลองแถวบ้านเรา แล้วคนที่นี่เขาก็ยังใช้ชีวิตแบบสมัยตอนที่เราเป็นเด็กเนาะ ขนาดเป็นโฮมสเตย์แล้วนะ รอบโฮมสเตย์ก็ยังมีคนตกเบ็ด ทอดแห เลี้ยงวัวควาย เนี่ย ดูสิ มันธรรมชาติสุดๆอะ หน้าโฮมสเตย์ที่เราพักอยู่ มีคนมาเลี้ยงควายนะ มาไล่ควายผ่านหน้าเราไป จะไม่ให้นึกถึงได้ยังไง มันมีความสุขมากๆ ถ้าใครยังมีพ่อแม่อยู่ก็อย่าลืมกลับไปหาท่านเด้อ บางสิ่งบางอย่างมันผ่านไปแล้วน่ะ มันเหลือแค่ความทรงจำเท่านั้นแหละ มันกลับคืน กลับไปเหมือนเก่าไม่ได้หรอกเนาะ มันเหลือแค่ความทรงจำดีๆเนาะ เพราะต่างคนก็ต้องมาทำงานหาเงิน เลี้ยงดูพ่อแม่เนาะ จะกลับไปเลี้ยงควาย ไถนา ปลูกข้าว ดูแลพ่อแม่เหมือนเดิมมันก็ไม่ได้เนาะ เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่พอหรอก มันก็ต้องมีมาทำงานเป็นเงินเดือน ส่งเสียให้พ่อแม่ มันถึงจะพอเนาะ นั่งอยู่ก็ได้ยินแต่เสียงกระดิ่งจากคอวัวคอควายเนาะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมันธรรมชาติสุดๆเลย ถ้าใครมีโอกาสมาที่อุบล ลองมาพักที่สบายโฮมดูนะ แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันซึมซับบรรยากาศเก่าๆจริงๆนะ ไม่มีแสงสีอะไรมากมาย มีแต่ทุ่งไร่ปลายนา และบรรยากาศธรรมชาติสุดๆ ถ้าคุณมาแล้วคุณจะลืมไม่ลง และที่สบายโฮมนี่นะ เขาอยู่ไม่ไกลจากวัดเรืองแสงนะ วัดเรืองแสงที่เรากำลังจะไป ก็สวยมากนะ เราเห็นในหนังสือในภาพเราตั้งใจมาอยู่แล้วว่าเราเลือกตรงนี้เพราะบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็เป็นที่ที่ใกล้กับวัดเรืองแสงเนาะ วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว นั่นแหละคือเจตนาของเรา ดูสิ บรรยากาศ หาที่ไหนได้แบบนี้เนาะ ในสไตล์เราเราชอบแบบนี้เนาะ แต่คนที่เขาคนละสไตล์กับเราก็อาจจะมองว่ามันไม่สวย แล้วก็ไม่ปลื้ม ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะคนเราย่อมชอบอะไรที่แตกต่างกันเนาะ ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน แต่เราชอบสไตล์นี้ อีกไม่นาน พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินเนาะ มันจะงดงามมากๆเลยนะที่เนี่ย เราคอยให้พระอาทิตย์ตกดินซะก่อน แล้วเราถึงจะไปวัดเรืองแสงเนาะ ต้องไปประมาณ 5:30 หรือ 6 โมงอย่างเงี้ย เพื่อที่จะได้เห็นหลังโบสถ์เรืองแสง หรือรอบโบสถ์เรืองแสงนั่นแหละ ถ้าไปแต่วันจะไม่เห็นการเรืองแสง ก็ให้ชมวิวไปเรื่อยๆ ก็จะมีฝูงวัวเดินผ่านที่พักเรา ผ่านไปแล้ว1ฝูงเนาะ นี่ฝูงที่2หรือเปล่า จะมีประมาณ 2-3 ฝูงนั่นแหละ เดี๋ยวก็มีควายด้วยนะ นี่ก็มาอีกเจ้าของหนึ่งแล้วเนาะ เมื่อกี้ผ่านไปแล้วเจ้าของหนึ่ง นี่อีกเจ้าของหนึ่งเนาะ เขาไล่วนเลาะมาฝั่งนี้เนาะ น่าจะมีหลายเจ้าของเนาะ เพราะรอบๆนี้เขาก็มีหลายบ้านอยู่ แต่ต้องผ่านสบายโฮมทุกบ้านแหละ นี่ เขาก็เดินตามกันมาเป็นแถว เดี๋ยวก็จะเดินผ่านหน้าที่พักเรา มีกระบวน เขาเรียกอะไรนะ กระพวนเหรอ คล้องคอวัวดังก้งเก้งก้งเก้ง น่ารักมากๆเลยนะ เห็นคนเขาเดินเลี้ยงควายก็นึกถึงตัวเองตอนวัยเด็กก็เป็นแบบนี้เลย ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายธรรมชาติแบบนี้เลยนะ เหมือนเด๊ะ แต่ชีวิตเด็ก ต่างจังหวัดก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะ ไถไร่ไถนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายช่วยครอบครัวกันทุกคนแหละเนาะ เมื่อสมัยก่อนนะ นี่เรามา อุบลเรากินลูกอันนี้ ที่เขาเรียก บักยางเนาะ คนอีสานเขาเรียกอย่างเงี้ย มันจะเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ อยู่กรุงเทพไม่มีกินหรอกนะ แต่มาอยู่ที่นี่ได้กินลูกอันเนี้ย มันวิเศษมากเลยนะ สมัยเด็กๆ เราเคยกินที่บ้านเราเนาะ ที่จังหวัดนครนายก เขาเรียกว่าลูกคุย แต่คนอีสานเรียกว่าลูกยาง เวลาแกะมันจะมี ยางสีขาวๆอยู่ที่เปลือกมันนะ แล้วเม็ดมันก็จะ เป็นเหมือนเม็ดขนุนน้อยๆ แต่มันจะเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ มันไม่หวานสักทีเดียวหรอก มันจะมีรสเปรี้ยวด้วย อร่อยมาก หากินยากนะเนี่ย ถ่ายวัวให้ดูต่อ ดูความน่ารักของสัตว์เนาะ มันรู้ได้ยังไง เจ้าของเขาก็ไม่ได้เอาเชือกไปเกี่ยวคอมันนะเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเดินเลาะๆผ่านหน้าเราไป มีไม้เล็กๆ เวลาเขาจะออกนอก แถวเนี่ย เขาจะถือไม้ไปตีเล็กๆ มันก็เดินเรียงตัว เสียงกระดิ่งที่คอวัว ดังก้องแก้งก้องแก้งอย่างเงี้ย ธรรมชาติสุดๆเลยอะ อยากให้ คนได้ยินได้ฟังเนาะ มันธรรมชาติที่หาได้ ยากมากเลยนะ หาได้ยินยากมากเลยนะ และบ้านพักที่ธรรมชาติสุดๆแบบนี้หายากมากเลยนะ เราจะไม่ใส่ดนตรีกลบเสียงนี้หรอกนะ เราอยากให้ คนที่ได้ดูคลิปนี้ ได้ยินเสียงจากธรรมชาติจริงๆ เหมือนกับได้สัมผัส ธรรมชาติจริงๆ แบบที่เราได้สัมผัส แล้วจะรู้สึกแบบเดียวกับเรา มันมีความสุขมากๆเลยนะ เราได้มาที่นี่ปีนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลย
เจ้าของเขาแอบอยู่ เห็นแต่หมวก
นี่ไงเขาแอบอยู่ตรงก้อนหินนี่ไงเห็นแต่หมวกโผล่มานี่ไง สงสัยเขาจะเขินเรามั้ง ถ่ายให้ดูธรรมชาติ ของ คนเลี้ยงวัวแล้วก็ วัวควาย น่ารักมากๆ หาบรรยากาศแบบนี้ยากนะ ธรรมชาติแบบบ้านๆเนาะ คนเลี้ยงวัวกับคนเลี้ยงควายเจอกันเขาก็ทักทายกันนะ แอบฟังชาวบ้านเขาคุยกันเนาะ คนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนั่นแหละ เสียงกระดิ่งจากคอวัวเนาะ ดีกว่าเราจะใส่ดนตรีเข้าไปอีก ธรรมชาติสุดๆ ธรรมชาติแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ หาดูยากนะ ครั้งนี้เรามีโอกาสได้มาจังหวัดอุบล ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะ แล้วก็เลือกที่พักที่นี่ นี่คนเสื้อแดงเนี่ยเขาเลี้ยงควาย
เดี๋ยวก็วัวเดี๋ยวก็ควายเนาะ โอ้ จะแม่นรวม สัตว์ต่างๆใช่ไหม หน้าโฮมสเตย์ที่เราพักอยู่นี่ มีทั้งควายและก็วัวเนาะ นู่น คนเข้ามาตกปลา เมื่อกี้เขาได้ปลาช่อนตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งเกือบโลนู่น เขากลับมาอีกรอบแล้วเนี่ย ชีวิต คนต่างจังหวัด ก็มีความสุขในแบบคนต่างจังหวัดดีเนาะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย หาผักหา หญ้าหาปลาตาม เขื่อน อันนี้เขื่อน สิรินธรนะเนี่ย
แต่เป็นอีกด้านของเขื่อนเนาะ เพราะเขื่อนสิรินธรนี่กว้าง ขวางมากเลยนะ และตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้ว ใกล้จะได้เวลาไปวัดเรืองแสงแล้ว เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์เจ้าของ สบายโฮมเนาะ
รับได้50ท่าน
แต่
แบบมาน้อยเราก็ล่องได้ มาเยอะเราก็ล่องได้
อืมอืม อืม
แต่ก่อนทำขนาดเล็ก มันล่องได้ละ20ถ้า 50มามันขาดทุนไงมันไม่ได้ทีมใหญ่
อืม อืม
ทีนี้ก็เลยทำเป็นตัวใหญ่ ก็ของแม่มันจะมีอยู่ที่ดำโดม
อ่าอ่าอ่า
ตอนที่เปิดตัวแรกๆเลยแม่ไปทำกับทีมงานนี้แหละ แต่ก่อนพากันไปทำอยู่ดำโดม คนชอบเล่นมาก ปี2 ปีมานี้แก่ง แบบแก่งสะพือนั่น
แม่พูดฝากร้านได้เลยนะ
ค่ะ
อ่า
แก่งสะพือน่ะเขาให้ระบายน้ำออกเพราะว่ามันเป็นที่ท่องเที่ยวของเดิมไงแก่งสะพือ
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้น้ำมันลดลำโลมมันล่องไม่ค่อยได้เลยเดียน
อ่าอ่าอ่า อันนี้คือละแวกของเขื่อนสิรินธรใช่ไหมคะ
ไอ้นี่ทีมงานของสิรินธรตรงนี้มันจะเป็นหน้าเขื่อนสิรินธร
อ๋อสีลำนี้ใช่ไหม
ทั้งหมดอยู่นี้ประมาณ200 ลำเนี่ย
ฮะของเขื่อนสิรินธรน่ะเหรอ
แม่น
เป็นแพนี่นะ ถึง200ลำเลยเหรอ
โอ้แต่ทีมนี้ก็ยัง10ล่ะนี่10 กว่าล่ะ
เออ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 
นะตรงนั้นก็ทีมล่องแพนั่นที่มองเห็นนั่นก็ทีมล่องแพเหมือนกันเนี่ยนั่น
อ๋อ
แถวนี้เขาไม่มีไร่มีนา
เออ
ถ้าเดือลูกหลานก็มีแต่เข้าไปอยู่กรุงเทพ
เออ
คนที่อยู่ก็ต้องทำหาธุรกิจทำดินแถวนี้มันปลูกต้นไม้ไม่ได้ ปลูกไม่สวย
อืม โอ้
คนก็เลยทำธุรกิจส่วนตัวกันขึ้นมาเล็กๆน้อยๆ
อ๋อ
ทำทุกเจ้า
เนาะ
ถ้าไม่ทำก็จะทำอะไร
อันนี้ก็แม่ก็ฝากร้านเลยเนาะสบายโฮมใช่ไหมคะ
ค่ะ ฝากด้วยค่ะ ฝากด้วยสบายโฮม
เริ่มอยู่ที่เท่าไหร่นะค่าที่พัก
เริ่มอยู่ที่650 บาท
อ๋อ 650
ถึง 2,700
ถึง2,700
ค่ะ
ค่ะ
มีหลายราคา
อันนี้อยู่อำเภอใช่ไหมอำเภอสิรินธร
อยู่อำเภอสิรินธรค่ะ
อืม
ตรงนี้มันเป็น อำเภอสิรินธรเขตตำบลช่องเม็ก
อืมค่ะ
มันอยู่ใกล้ๆกับหน้าด่านช่องเม็ก แล้วก็อยู่ติดๆกับวัดเรืองแสงภูพร้าว
โอเคค่ะ
มันจะเป็นทางผ่านที่ โซนนี้ก็ไม่มีอะไรก็มีแต่ที่พักกับร้านกาแฟกับร้านอาหารแค่นั้น เพราะว่าทำธุรกิจตัวอื่นไม่ได้
ค่ะ
ดินอะไรมันปลูกไม่ได้ มีแต่คนยังหนุ่มแน่นก็ไปอยู่กรุงเทพหมด
ค่ะ
คนแก่ก็พากันทำธุรกิจส่วนตัวทำแพทำอะไรมันได้เยอะไง คนละ2 ลำ3 ลำ
ค่ะ
แต่ ปีนี้ลูกค้าก็อ่อนมาก
เนาะ ฝากติดตามช่องป้าชอบเที่ยวด้วยนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเข้าไปดูใน YouTube นะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะรีวิวให้
ค่ะ ป้าท่องเที่ยว
จ้ะ ป้าชอบเที่ยว
ป้าชอบเที่ยว
จ้ะ เดี๋ยวหนูจะรีวิวให้นะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครมาสิรินธรยังไม่ได้ล่องแพยังมาไม่ถึงสิรินธรนะ
ค่ะ
<laughs> ทุกคนก็เป้าหมายมาเที่ยวล่องแพสิรินธรมาดูวัดเรืองแสง
<laughs> วันเรืองแสงนี่แหละ หนูจะไปกันนี่แหละ
<laughs> ทุกคนมาก็ตรงมีเชื่อไก่ตรงนี้แล้วก็มีที่เปิดขึ้นมาใหม่ก็เป็นจุดสกายวอล์คของเขื่อนสิรินธรนี้แวะแล้วยัง
วัน แวะแล้วค่ะ
สัมภาษณ์เจ้าของสบายโฮมเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปวัดเรืองแสงแล้ว ต้องไปตอน6 โมงนี่แหละ ถึงจะเห็น การเรืองแสงของ หลังโบสถ์และรอบโบสถ์แต่ดูพระอาทิตย์ตกดินก่อน เห็นไหมเนี่ย สวยงามมากๆเลย มาที่นี่คุ้มหลายอย่าง เพราะได้เห็นอะไรที่ครบรสมากๆเลย ยิ่งอยู่ยิ่งได้เห็น ยิ่งหลงรักเนาะจังหวัดอุบล แล้วเลือกที่พักได้แบบถูกใจสุดๆ ฟินสุดๆ งดงามสุดๆ ดูสิ นี่เป็นแพของสบายโฮม สบายโฮมเขามีแพอยู่หนึ่งลำ ตามที่เจ้าของเขาเล่าเมื่อกี้เลย นี่ ผินไปทางซ้ายเนี่ยเป็นแพของคนอื่น ที่ว่ามี10กว่าลำ โถหลงรักบรรยากาศแบบนี้ วิวทิวทัศน์แบบนี้ อันนี้เป็นที่พักของสบายโฮมเนาะ ข้างบน แต่ไกลๆนู่นเป็นของเจ้าของอื่นเนาะ แต่ตอนนี้ดูตะวันตอนใกล้จะตกดินก่อนเนาะ ก่อนจะไปวัดเรืองแสง ขอดูแสงสวยๆตรงนี้ก่อนเนาะ โถ เป็นแบบนี้จะไม่ให้หลงรักได้ยังไง นี่สบายโฮม เป็นแพของที่เราพักอยู่ที่นี่ ยามเย็นงดงามมากๆ ถ้าใครมีโอกาส มาที่นี่หรือมาเที่ยวสงกรานต์ที่นี่ อย่าลืมมาพักที่สบายโฮมนะ เจ้าของใจดีมาก พูดจาดีมาก เป็นกันเองมาก นี่เขามีแพหนึ่งลำ เขาเล่าให้ฟัง แต่คนอื่นเขามีเจ้าละหลายลำเนาะ นี่ บรรยากาศดีสุดๆ ธรรมชาติ ที่แบบธรรมชาติจริงๆอ่ะ นี่สามีเราเขายืนคอยเรียกให้เรามาชมแสงตะวัน เพราะเขารู้ว่าเราชอบแสงตะวันมากๆ เขาน่ารักนะ เขารู้ว่าเราชอบอะไร ต่อให้เราไม่ได้มาดูเขาก็จะเก็บภาพไว้ให้ เนี่ย งดงามมากๆ เรามีความสุขที่ได้อยู่กับธรรมชาติ และมีครอบครัวอยู่เคียงข้างกายเราเสมอเนาะ อยากเก็บตะวันกลับบ้าน นี่คือความสุขของเราอย่างแท้จริง และการไม่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐ จริงๆนะ จะบอกให้